ปลาชี ดูครับเพื่อนๆ กุ้งผลงานวันนี้กับไข่ปูผลงานวันนี้กำลังเท ยังอยู่ นู่นยังอยู่อีกในรอบ โอ้นี่ไข่แก่เลยเนี่ย ไข่แก่เลยตัวนี้ แยกเดี๋ยวมันจะตาย เดี๋ยวจะตุย ไข่แก่ออกเป็นไม่รู้ว่าจะกี่ล้านตัวแล้วเนี่ย ออก ใส่ผ้าบุ้งไว้ครับมันจะได้ไม่กัดกัน จะไม่กัดกันเดี๋ยวแยกตัวดีออก เอาตัวตุ้ยไปทำกับข้าว ทอดมันก็ได้ เขาบอกเขาทำขนมจีนอย่างอร่อย จะมีเวลาไหมเนี่ยอยากจะทำอยู่เนี่ย จะเก็บปลาก่อน จะเก็บปลาน้อยก่อนครับผม ปลาน้อยก็อัศจรรย์เลยนะ ปลาน้อยก็อัศจรรย์เลยก็ ปลาตังหวย จะเก็บปลาก่อนเด้อ